กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆน้องป้าน้าอาปู่ย่าตายายทั้งหลายเพื่อนๆพี่น้องสึกข้าโอเควันนี้ก็พบกับเจ๊จิ๊บกันหลักกันเดิมคนดีคนนี้แน่นอนนั่นเองนะว่าถ้าข้าอะไรยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดกริ่งกดกริ่งให้กับเจ๊จิ๊บกันด้วยแล้วกันนะมันต้องขอโอเควันนี้อยู่กับสาวสวยโจสลัดใจดีของเรา Queen of Bounty ราชินีแห่งค่าหัวด้วยเริ่มต้นที่ทุน100 บาทแรกของเราจัดไปที่ไม้ละ10 บาทแรกดูสิว่าจะได้จะเกี่ยวสแกนไหนไปติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอในนี้ละกันแล้วทุกคนดูซิว่าวันนี้จะสามารถทำกำไรได้ทะลุเป้าหมายหรือเปล่าหลักหมื่นต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะนี้โอเคมาจังหวะนี้เอเต็มช่องไปดีอุ้ย5แถวไปเลย อู้112 บาทแล้วข่าวโอเคได้กำไรขึ้นมาที่112 บาทแล้วทุกคน หลังจากกดไม่ได้เราก็ไม่เข้าไปหลายไม้อุ้ยมาจังหวะนี้โอ้แล้วคิวเต็มช่องไปจัดไปดิโอ้เกือบถึง200แต่ก็ไม่ถึงนะครับทุกคนนะฮะช่วงนี้วิธีการปรับไม้ของจุ๊บจิ๊บนะเวลาได้กำไร200ทีไรจุ๊บจิ๊บจะไม่ปรับไปที่12 บาทแล้วนะบางทีนะปรับแม่งเลย20 บาทแม่งเลยนะเมื่อขอโอเคไหลมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนก็เธอที่ไม่มีเยื่อใยแล้วก็ได้จากไปไม่ละไม่ละอุ้ยมาหาจังหวะนี้เต็มช่องไปดิโอเคได้เวลาปรับไม้กันต่อเลยครับทุกคน นะฮะนะจัดไป20 บาทเลยแล้วกันนะทุกคนไม่รีรอละกดอีกประมาณ5ไม้ก็หมดตูดแล้วกันเมื่อทุกคนถ้ามันไม่ได้กำไรนะไม่ได้กำไรก็แยกย้ายแม่งเลยแล้วกันทุกคนเสียเวลาทุกคนโอเคเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยนะฮะโอ้ยอีหลาเอ้ยใจเย็นๆโอ้ยได้กำไรหน่อยสิเพิ่งจะมาเล่นยังไม่ทันได้หัววันแล้วมันขอ ยาวกำไรพี่กลับเป็นคืนหมดเลยนะเปล่านี่โอ้โหทำไมใจร้ายใจดำซะกำไรก็จุ๊บๆสักขนาดนี้วะทุกคนโอเคมาสาวสวยจนสลายใจดีของเราโอ้ยมาเต็มช่องไปดี ยังตีตื้นมาได้ที่ขึ้นไปที่อยู่100 บาทอยู่นะเพื่อนข่าวโอเคนะมาจังหวะนี้4 บาทจัดไปยัดเคโอ้โหอันน้อยนี่กำไรอันน้อยนี่ของเราโอ้ยมาจังหวะนี้คิวไปดี3ช่องไปเลย3 บาทจัดมายัดเคโอ้โหยังเกลืออยู่โอ้ยมาจังหวะนี้พอมีโอกาสได้เข้าโบนัสหรือเปล่ามาโอ้โหแถวที่3ไม่เป็นไรแถวที่2ต้องมาละโอ้โหยังเกลืออยู่เฮ้ยแถวสุดท้ายเนี่ยต้องเข้าละจริงๆ จังไหนละบาทนี่โอ้โหมาพอดีโอ้โหแล้วมาตอน ปรับไม้ไปที่20 บาทด้วยโอ้โหกำไรของจุบจิบนี่ล้นเหลือล้นมหาศาลมากๆนะตอนนี้โอเคจัดไปขออนุญาตเลือกไปที่10หมดฟรีได้ดีที่สุดเลยครับมันครับนะฮะเราจะได้ทั้งคูณ3คูณ6คูณ9คูณ20ไปเลยนะถ้าเราทำ combo ได้ต่อเนื่อง4ครั้งมา combo แรกจัดไป combo ต่อไปโอ้โหเกลือจัดๆเลย เอ้ย ให้กำไรกูบ้างก็ได้นะเฮ้ย <laughs> มาจังหวะนี้โอ้ยดูคิวไปดิโอ้ยไปคูณ6ไปดิลูกพี่น้องโอ้341 บาทแล้วมา เอ้ยอุ้ยมาแปดที่แปดทางเย็ดเคโอ้โหเรื่องไงต่อ ตัวเคมาผิดทางอ่ะทุกคนอะไรกันวันนี้ มาอีก3ครั้งแล้วกันทุกคนโอ้โหเกลือ โอ้โห โอ้เย็ดเก้โอ้โหยังพอได้แต่ อะไรวันนี้เกลือสุดๆไปเลยเพื่อนทุกคน โอ้คิดว่าจะมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้หน่อยละกันทุกคนโอเค426 บาทก็ถือว่าได้กำไรแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อกันข้างนอกดีกว่าเนาะข้างในแบบโอ้โหเกลือสุดๆเลยวันนี้ไม่เป็นไรนะมาเรายังมีกำลังใจสู้กันต่อไปโอ้ยเอมาดีโอ้แล้วจังหวะนี้เจอปืนคู่เราโอ้ยตั้งปืนคู่ตั้งคิวมาคูณ3มาดิมันต้องแบบนี้ดิ นี่คอมโบแบบนี้มันถึงจะคุ้มนะทุกคนกับสิ่งที่เราลงทุนไปวันนี้นะ100 บาทของเราเริ่มต้นที่ไม้ละ10 บาทแรก มายังพอได้อยู่ได้ไงต่อ วายมันมาผิดที่ผิดทางปะน่ะ นะทุกคนโอเคยังเกลืออยู่นะจังหวะนี้โอ้โหเกลือ จังหวะนี้โอ้ยยังพอได้อยู่ตั้งเคตั้งคิวของเราโอ้โหไปลงกันต่อดีกว่านะจังหวะนี้ขอได้กำไรบ้างก็ดีแล้วกันโอ้ยยังไงยังไงยังไงมีโอกาสได้เข้าบอลนั้นอีกสักรอบโอ้โหเข้าอีกสักรอบด้วยนะทุกคนโอเคมาจังหวะนี้ถือโอกาสแก้ตัวเลยกัน โอ้โห นี่มันเข้าโบนัสแบบดีๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอเคของนี้เลือกไปที่10หมุนฟรีแล้วกันทุกคนตามวิธีการปรับมาในการลงทุนของจุ๊บจิ๊บเวลาจุ๊บจิ๊บเข้าโบนัสทีไรจุ๊บจิ๊บจะเลือกไปที่10หมุนฟรีเท่านั้นแล้วกันทุกคนโอเคมาจังหวะนี้30 บาทรักษาทุกโรคไปเด้จังหวะนี้โอ้โหสวยงามรามแท้แต่เลยโอ้ยแล้วจังหวะนี้เจอเคมาต่อโอ้ยแล้วไงต่อโอ้มีเอมาต่อโอ้ยเอเติมจองไปดีมันต้องแบบนี้โอ้โหเย็ดเคเชรโดโอ้โหกำไรแบบนี้โอ้ยมา 2,000 ไปเลยมาอีก7ไม้นะมึงเจอเมื่อกี้คอมโบคอมจอยส์เป็นไงแล้วกำไรขึ้นไปแต่หลักพันเลยโอ้เอาเรื่องก็ใช่เหมือนกันนะเนี่ยมาระดับนี้ super mega win อยู่แล้วมันจะขอ 1,119 บาทโอ้สวยงามจริงๆเลยนะเนี่ย มาลงกันต่อดีกว่าก็อีกโอ้ยมาจังหวะนี้126 บาทอีกนิดเดียวก็จะ 2,000 อยู่แล้ว ต้องมีโอกาสได้กำไรถึง 2,000 หน่อยแล้วกันนะทุกคนโอ้โชคชะตาของเรายังมีสู้เสิร์ฟ ดวงบารมีให้กับจุ๊บๆหน่อยแล้วกันเอาเกลือ เฮ้ยยังไงเอา แบบนี้ไม่ชอบเลยมันทุกคนไม่ดีเลยจะ 2,000 สักทีไหมเนี่ยโอ้ยมาโอ้ยยัดเค 3,000 เลยโอ้ โห โอ้แล้วมาเต็มช่องขนาดนี้แม่งมองไม่ทันด้วยทุกคน โอ้โหแล้วมันไปไวไปมันมาไวไปไวมากเลยมันทุกคนโอ้ระดับใน super mega win อยู่แล้ว นะฮะโอ้ เราเหมือนเดินนานสันนานสันนานนะมันทุกคน super mega win ของเราจัดไปจำเฟี้ยวกระเจียวทอดกันเลยทีเดียวนะฮะ ไปดี 14,010 บาทโอ้ยไม่ใช่ 1,410 บาทแล้วครับทุกคนโอเค นะแบบนี้ก็ดีแค่ไหนดีกว่าไม่ได้อะไรแล้วครับทุกคนโอ้โหมาสุดท้ายโอ้โหยังพอให้อยู่นะ30 บาทก็เอาโอ้ยเมื่อกี้แผนที่เป็นทางเพียบเลยถ้าสมมติมันมีโอกาสได้แผนที่เป็นทางตกลงมาอีกก็น่าจะได้กำไรมากกว่านี้อีกแล้วกันนะทุกคนโอเคขอได้จัดไปนะคนนี้ปรับมาไปที่120 บาทแล้วกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้กำไร 3,000 แล้วนะจ๊ะตอนนี้นะครับทุกคนนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจวิธีการลงทุนแล้วก็วิธีการประมาณต่างๆนะจบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลองนำเทคนิควิธีการประมาณของจุดจิ๊บที่ได้กำไรในเวลาการประมาณก็ลองเอาไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะเพื่อจะขาดโอเคมาจังหวะนี้ จะมีโอกาสได้คอมโบได้กำไรมากกว่านี้หรือไม่แล้วก็ไม่ต้องคนนะเราก็ต้องมาลุ้นกัน120 บาทจัดมาแล้วจังหวะนี้แล้วไงต่อดีโอ้ยมายังพอได้เป็นที่เป็นทางอยู่แล้วไงต่อโอ้ยเสียได้ตัวคิว มันพลาดไปมันคันมันตกลงมาเนี่ยพอจะได้กำไรอยู่นะโอ้ยมาจังหวะนี้คิวไปดีจังหวะนี้แล้วไงต่อโอ้ยยังได้สาวสวยจนสลัดใจดีของเราโอ้โหแล้วตัวเอมา มันผิดที่ผิดทางผิดรูปแบบอะไรครับพัฒคา ตอนนี้ก็นะฮะได้กำไรสูงสุดที่ 3,000 แล้วกันแล้วก็มา120 บาทด้วยดูซิว่ามันจะสามารถทำให้จุดจิบคอมโบคอมจอยส์กันไป มากน้อยเพียงใดแล้วครับมันกันโอเคมายังไงต่อดีโอ้โหยังเกลืออยู่ นะ ตราบใดที่กำไรยังไม่มาจุ๊บจิ๊บก็จะหาวมันต่อไปแล้วก็มันก่อนโอ้โหเล่นสกุงง่วงเลยอีเวนเอ้ย มาโอ้มาอะไรก็ผ่านไปนะฮะเขาก็ให้เราเข้าบอลไปหลายรอบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเข้าติดต่อกันด้วยนะบางทีเนี่ย มานี่ยังพอได้ A อยู่นะเอาเรื่องใช้เหมือนกันนะเนี่ย30 บาทรักษาทุกโรคจริงๆเลยนะโอ้ยมายังพอได้ A อยู่แล้วไงต่อได้60 บาทจัดไปเย็ดขี้มาดีจังหวะนี้ตัวคิวของเราโอ้รู้เรื่องกับเบื้องร้าวกันเลยทีเดียวแล้วกันมันกันมาลงกันต่อ นะนะโม นะโมนะโม ยังไงต่อดีโอ้มาจังหวะนี้เอ้ยใจเยอะเหยโอเค นี่ยังพอได้ตัวเคอยู่นะเอาเรื่องแล้วก็จับกันนะเนี่ย โอ้ยเสียที่มาโอ้ยโอ้โหเต็มช่องสักขนาดนี้โอ้โหกูต่อโอ้ แล้วจังหวะเมื่อกี้หาวเลยนะมันทุกคนโอ้โหกูก็ดีใจอยู่นะแต่แบบ เอ้ยกำไรพี่มันยังไม่หนีออกจาก 3,000 เลยนะ เฮ้ยเสียใจอะมันตะขัดโอ้ยมาจังหวะนี้โอ้ โอ้ยทำไมเคไม่ตกลงมาเยอะเนี่ย โอ้สาวสวยจนสลัดใจดี600 บาทจัดไป4,000แล้ว โอ้โหแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เข้าโบนัสอีกสักทีนี่โอเคมา A มาโอ้จังหวะนี้คิวเต็มช่องไปดิโอ้แบบอัศวินแบบรัตติกาลโอเคจังหวะนี้ต้องได้ 5,000 แล้วกันมันต้องกันจะได้ทำการปรับมาไปที่200 บาทนะ จะถึงไหมเนี่ยโอ้โหไม่ถึงละเย็ดแม่โอ้โหกูไม่น่าเซลเลยสัตว์เซลทีไรแม่งเหี้ยทุกทีโอ้โห ยังไงต่อโอ้ย ไปไม่ถึงนะทุกคนโอเคมาถึงโอ้ ถึง 5,000 ด้วยแล้วกัน น้ำทุกคนเอาปรับไม้กันต่อดิรออะไรอยู่แล้ว200 บาทจัดไปมันทุกคน confirm เบเบ มาลงกันต่อดีกว่าโอ้มาเถอะนะกะไรแม่มาเอ้ยมาเก็บที่เก็บตะขระโอ้โห150 บาทจัดไปโอ้ยมา120 บาทจัดมาโอ้ยมาจังหวะนี้โตเกียวเราเขาบอกเขาจอยส์กันหนักหน่วงไม่เจ็บไม่หยาไม่หวั่นไหวเอาเรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวมา50 บาทจัดไปรักษาทุกโรคไหมโอ้โหรักษาเกิน30 บาทแล้วครับมันทุกคนโอเคมาใจจ่อใจจ่อโอ้ยมาไปที่ไปทางมาอีกโอ้โหถ้าไปที่ไปทางมานะมึง คอมโบกันหนักหน่วงเลยนะกันเนาะมาจังหวะนี้ตอนนี้เราได้กำไร 5,000 แล้วตอนนี้เราขอกำไรหลักหมื่นเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับทุกคนดูซิว่าจุ๊บจิ๊บจะมีโอกาสได้กำไรหลักหมื่นหรือเปล่านะมาเป็นกำลังใจกับจุ๊บจิ๊บได้แล้วกันทุกคนเฮ้ยจังไดละบาดนี้ขอร้องเถอะนะโอ้มาเถอะนะเพื่อนๆพี่น้องสกกันเฮ้ยจังหวะนี้คิวมาดิจังหวะนี้แล้วไงต่อโอ้ยังได้เคอยู่โอ้เลยโอ้ยังมีคิวมาอยู่โอ้โหมาคูณ5ไปจังหวะนี้เย็ดเค โอ้ยเกือบล่วงนะทุกคนมายังตีเตื้นขึ้นที่ 5,000 อยู่นะตอนนี้แล้วไงต่อโอ้โห แผนที่แผนทางอ้อยมาทั้งเคทั้งเก็บที่กำลังของเราแล้วไงต่อ540 บาทจัดไปรักษาทุกโรคหรือไม่โอ้โหรักษาได้กว่า30 บาท บอกเลยนะว่า เกลือจะจัดเลยนะตอนนี้โอ้โห10 นาทีแล้วทุกคนกำไรของจุ๊บจิ๊บจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย ฮ่า โชว์3,060 บาทนะทุกคน โอ้ยเคไปดีเต็มช่องไปดีโอ้จะพอได้ตัวคิวอยู่นะเอาเรื่องใช่เหมือนกันนะเนี่ย260 บาทจัดไป7K มาลูกก็ต่อโอ้ยมา640 บาทแล้วไงต่อดิโอ้ยังพอได้ตัวเคอยู่นะเอาเรื่องใช่นะเนี่ยมาลูกก็ต่อ ตัวเองเข้าตัวเคก็ต้องมาละจังหวะนี้โอ้ยมา 1,500 ทุกคน เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย 8,000 แล้วทุกคนนะอุ้ยนะโมนะโมพุทธยะโอ้โหยังเกลืออยู่นะทุกคน นะ 8,000 หรือ 9,000 วะนะ โอ้โหมองไม่ทันโอเค 8,000 โอ้ยมาจังหวะนี้ไม่รีรอชักช้าตีตึงขึ้นไปที่ 8,000 ก่อนเหมือนเดิมนะทุกคน อย่าเพิ่งล่วงลงไปมากกว่านี้แล้วกันอุ้ยจังหวะนี้ มาอุ้ยแบบที่แบบทางได้ไงต่อโอ้ตัวคิวยังได้ตัวคิวโอ้ตัวคิวยังมาเสริม โอ้ยมาจังหวะนี้โอ้จะถึง 10,000 แล้วทุกคน อีกนิดเดียว 10,000 เมื่อไหร่นะเลิกเล่นทันนั้นนะเมื่อเลิกเล่นตอนนั้นเลยนะครับทุกคนโอเคมาลงกันต่อดีกว่าโอ้มาเถอะนะกะไรแม่แม่เอ้ย มาตัวเองพอได้อยู่โอ้ยมา200 บาทจัดไปยัดเคเบเบ มาลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อดีกว่านะจ๊ะเพื่อพี่นาสัก ยังพอได้ตัว A อยู่แล้วไงต่อดิโอ้โหตัว K ตัว Q ไม่มาโอ้ยมาจังหวะนี้มา390 บาทสวยงามโอ้จังหวะนี้มา 10,000 บาทไปดิโอ้โห 10,000 บาทสักทีโอเค นะทุกคน โอ้ยพอแล้วไม่เล่นต่อเลยนะครับทุกคนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วทุกคนเป็นไงวันนี้นะทุกคนจุ๊บจิ๊บจัดให้เลยนะสูตรปรับไม้และการลงทุนของจุ๊บจิ๊บนะครับทุกคนโอ้เข้าโบนัสไปประมาณ2 3 4 3 5 รอบแล้วทุกคนโอเควันนี้ทุน100 บาทเราจะเล่นได้กำไรถึง 10,000 บาทสักทีปรับไม้เริ่มต้นที่10 บาทนะตอนนี้สูงสุดอยู่ที่200 บาทโอ้โหเป็นไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจวิธีการลงทุนหรือวิธีการเดินไม้ปรับไม้ต่างๆนะจบคลิปวิดีโอนี้ก็ลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะโอเคพอแค่นี้ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดกิ๊กให้จับจุบจิบด้วยละกันนะทุกคนสำหรับวันนี้สาวโซโชสลัดจะดีและจุบจิบคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้ก็ต้องขออนุญาตกราบลาเพื่อไม่นานสักการไปกันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีและเบบี้จุบจิบ แล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆนะสักกันไอ้ยาเฮ้ย